มหากาพย์ของประกันสังคม เมื่อคณะก้าวหน้า ไอ้ส้มเข้าวงการไหน แตกวงการนั้น แตกไม่ได้แตกในสิ่งที่ไม่ดี คือแตกก็คือความจริงมันปรากฏ เมื่อเงิน 275 ล้านของประกันสังคมถูกใช้ไปกับแอปที่ไม่ได้เรื่อง นี่คือเรื่องราวของแอป 1.5 ดาว แต่มีคนตาบอดไปพัฒนาใช้ในราคา 275 ล้าน เรื่องแบบนี้มันต้องกลายเป็นตำนาน ในวงการแอปพลิเคชันภาครัฐไทย แล้วเรื่องราวจะเป็นมายังไงเดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง เคยไหม อยากจ่ายประกันสังคมออนไลน์แบบชิวๆ อยู่บ้านนั่งจิบกาแฟในชุดนอน แล้วก็เปิดแอป SSO Plus ขึ้นมา แต่เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมหน้าจอแม่งค้างไปเฉยๆซะงั้น ก็แอปนี้แหละจ้า ที่เขาโม้กันนักหนาว่าเป็นแอปประกันสังคมยุคใหม่ ใช้ง่ายใช้ดี ใช้เงินถึง 275 ล้านบาท ไม่ใช่ 275 บาทแน่นะ จะว่าไปแล้ว เอาเงินขนาดนี้ไปทำอะไรได้บ้าง ซื้อชานมไข่มุกได้ 27.5 ล้านแก้ว ผู้จ่ายเงินประกันตน คงจะได้ดูดชาไข่มุกให้เบื่อกันไปข้าง หรือไม่ก็เอาไปสร้างห้องน้ำทองคำให้คนในประกันสังคมนั่งปลดทุกข์อย่างมีระดับไปเลย แต่พอเปิดแอปปุ๊บก็เจอรีวิว 1.5 ดาว อันนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับใน Apple Store ก็ดูเอาเถอะ รีวิวระดับนี้แม่งเรียกว่าร้านข้าวแกงห่วยๆข้างทาง หรือแอปที่ใช้เงิน 275 ล้านกันแน่ ที่ฮาที่สุดก็คือ ใช้ไม่ได้จ้า สแกนหน้ายืนยันตัวตนก็ไม่ได้ จ่ายเงินก็ไม่ได้ สุดท้ายต้องเดินทางไปสำนักงานประกันสังคมเหมือนเดิม อ้าว แล้วจะพัฒนาแอปมาเพื่อแอปราคา 275 ล้านทำไมแพงจังวะ นี่คือคำถามที่พวกเราต้องตั้งเมื่อเห็นงบประมาณพัฒนาแอป SSO Plus ที่แพงกว่าค่าผ่อนบ้านหรูๆระดับอินเตอร์ใน 30 ปีของมนุษย์เงินเดือนทั่วไป แพงขนาดนี้คาดหวังว่าแอปต้องลื่นหัวแตกโหลดไวเหมือนสายฟ้าแลบแต่ผิดคาดเมื่อเปิดแอปขึ้นมา ความรู้สึกแรกคือนี่มันแอปยุค 90 หรือเปล่าวะ User Interface ที่ไม่รู้ว่าจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกับผู้ใช้งาน สีสันสดใสสไตล์ยุคเฟื่องฟูของ Windows XP แต่การใช้งานยากระดับข้ามมิติ User Experience ที่ดีไซน์มาให้ผู้ใช้งานรู้สึกเหมือนหลงทางในเขาวงกตจะคลิกอะไรไปก็เสือกไปโผล่อีกหน้า คลิกอีกทีก็ย้อนกลับมาหน้าเดิม เหมือนโดนลูปในโลกคู่ขนาน และความสนุกหรือทรมานยังไม่จบเพียงแค่นั้น เมื่อผู้ใช้งานลองสแกนหน้ายืนยันตัวตนไม่สามารถสแกนใบหน้าได้ โปรดลองใหม่ พยายามใหม่ก็แล้ว ขยับหน้าไปทางซ้ายที ขวาที เอาผ้าเทปมาติดเป็นคิ้วก็อีกแอปก็ยัง งงกับหน้าเราอยู่ดีราวกับว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาว จากดาวคู่ขนานบางคนถึงขั้นหันไปถามกระจกว่าเฮ้ยกูยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าวะก่อนจะถอนหายใจหนักๆเฮ้ยแล้วปิดแอปอย่างสิ้นหวังไม่พอผู้ประกันตนที่เป็นมาตรา 39 และ 40 ที่อยากจ่ายเงินผ่านแอปก็ฝันสลายเพราะแอปไม่รองรับอ้าวไหนว่าครอบคลุมทุกมาตราไงสุดท้ายต้องกลับไปใช้เว็บไซต์ e-service ที่เก่าแก่พอๆกับอินเทอร์เน็ตยุคโมเด็ม หรือไม่ก็ต้องเดินทางไปสำนักงานประกันสังคม เหมือนเดิมแล้วคุณรู้ไหมว่าเงินก้อนโตหายไปกับ User Interface กับ User Experience ที่หลงทางในกาแล็กซี่ถามไปถามมาก็ยังสงสัยเหมือนเดิมเอาเงิน275 ล้านไปทำอะไรคำถามนี้เหมือนมนต์สะกดที่ดังก้องไปทั่วทุกที่ตั้งแต่ร้านกาแฟใกล้ออฟฟิศยันวงเมามอยของป้าป้าหน้าตลาดสดเพราะถ้าคิดเล่นๆ275 ล้านนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างเมื่อกี้ก็ไปซื้อชาไข่มุกแล้วเอาเปลี่ยนมุกใหม่ซื้อ iPhone รุ่นล่าสุดได้ประมาณ 5,000 เครื่อง ยังเหลือเงินไปเที่ยวรอบโลกอีกหลายทริปอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอร์ดประกันสังคมอ่ะเขาไปมาแล้วไปดูงานหรือไปดูว่างเขาก็ยังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมเล่า ไปดูงาน7วันแล้วพอไปดูแผนปุ๊บดูงานจริงๆแม่งแค่3ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยช้อปปิ้งชิลๆและไองานที่ไปดูเนี่ยเป็นบอร์ดแพทย์แต่เสือกไปดูงานเรื่อง <laughs> วงการการเงินการลงทุน เกี่ยวกันไหมวะแต่ความจริงที่เจ็บปวดคือมันถูกใช้ไปกับแอปที่ได้คะแนนรีวิว 1.5 ดาวได้ยังไงเบื้องหลังการพัฒนาแอป SSO Plus กับความลับ 275 ล้านที่หายไปพูดตรงๆแอปนี้ใช้งานยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาปุ่มกดที่เล็กเท่าหัวเข็มหมุดอยากกดชำระเงินทีนึงต้องใช้พลังจิตในการเล็งนิ้วให้ตรงไม่งั้นก็กดพลาดไปหน้าอื่นซะงั้นสีสันที่ตัดกันจนตาลายเหมือนดีไซน์ที่มีความแค้นส่วนตัวกับสายตาผู้ใช้งานจงใจใส่สีแสบตาตัดกันแบบไม่ปราณีเมนูที่ซับซ้อนยิ่งกว่าปริศนาในหนังสือสอบสวนจะกดเข้าฟังก์ชันหนึ่งต้องจำรหัสลับจากหน้าแรกไปต่อหน้า 8 กว่าจะเจอก็ลืมไปแล้วว่ากำลังจะทำอะไรแล้วเมื่อพูดถึงระบบความปลอดภัยที่ปลอดภัยเกินไป แอปนี้ ที่ใช้เงินกับ Cyber Security มากกว่า 80% ของงบประมาณ IT ทั้งหมด ซึ่งถ้าเทียบกับการที่แอปเปิดไม่ติดบ้าง สแกนหน้าได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือว่ามันปลอดภัยจากผู้ใช้งาน คือผู้ใช้งานก็ใช้งานเข้าไปใช้งานไม่ได้ด้วยเลยหรือเปล่า หรือมันปลอดภัยจนล็อกตัวเองไม่ให้ใช้งานกันแน่วะ มีหลายคนแอบแซวว่า ระบบแบบนี้แม่งเจ๋งมากนะเว้ย พวกแฮกเกอร์ทำอะไรไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเจ้าของบัญชีก็ยังเข้าไม่ได้เลย ซึ่งไม่รู้ว่า จะขำหรือร้องไห้ดีวะ งบ 275 ล้านที่กระจัดกระจายไปตามบันไดข้าราชการ ตามที่คณะก้าวหน้าที่เป็นบอร์ดเขาตรวจสอบมา การว่าจ้างมีลักษณะรับช่วงต่อหลายชั้น ซึ่งอธิบายง่ายๆก็คือบริษัท A รับเงินก้อนใหญ่แล้วกินค่าคอมไปว่าจ้างบริษัท B ทำต่อ บริษัท B ก็ส่งต่อให้กับบริษัท C กินกันเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายบริษัท Z ได้งบประมาณไปพัฒนาแอปด้วยเงินที่เหลือน้อยนิด เพราะส่วนใหญ่หายไปกับค่าดำเนินการและกำไรของแต่ละชั้นก็คิดดูตั้งแต่บริษัท A ยันถึงบริษัท Z เฮ้ยกำไรกันกี่ทอดแล้ววะเนี่ย ซึ่งมันก็สามารถที่จะพออธิบายได้ว่าทำไมถึงได้แอป 1.5 ดาวที่พังได้พังดี บทเรียนราคาแพงจากเงิน 275 ล้านบาทนี้ ความโปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญ การจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใสทำให้เงินถูกกระจายไปตามขั้นบันไดราชการ จนเหลือไม่พอพัฒนาจริงๆ แบบนี้ไงถึงควรเปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบได้ว่าเงินของพวกเขาถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง User Experience User Interface ที่ดีคือหัวใจของแอป ต่อให้แอปปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ถ้าใช้งานยากก็ไม่มีใครอยากใช้ ควรจ้าง User Experience User Interface Designer ที่มีประสบการณ์จริง และทดสอบกับผู้ใช้งานจริง ก่อนปล่อยใช้งาน การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แอปควรถูกปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตาม feedback จากผู้ใช้งาน ไม่ใช่แค่บอกว่ากำลังปรับปรุง แต่ต้องอัปเดตจริงๆ ให้ได้ผล ความหวังที่ยังมีอยู่หรือเปล่าแอป SSO Plus คือบทเรียนราคาแพงของการใช้งบประมาณ 275 ล้าน ที่ทำให้เห็นว่าเงินมากไม่ใช่คำตอบ ถ้าไม่มีการบริหารงานที่ดีและโปร่งใส และที่สำคัญแอปที่ดีไม่ได้วัดจากงบประมาณ แต่วัดจากการใช้งานได้จริง และพึงพอใจของผู้ใช้งาน เพื่อนๆรู้ไหมแอปเป๋าตังใช้งบประมาณ 200 ล้าน ถูกกว่าอันนี้แล้วก็รองรับคนได้ทั้งประเทศโอ้โหไม่รู้กี่สิบล้านคน แล้วก็แอปหมอพร้อม ก็ใช้งานได้ทั้งประเทศ สามารถจะสั่งจองวัคซีนอะไรได้ต่างๆ งบประมาณทำแอปหมอพร้อม 50 ล้าน เมื่อเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าประกันสังคมเนี่ยใช้งบประมาณแต่ละสัตว์แต่ละส่วนเนี่ยคุ้มค่าสักแค่ไหน ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่กด ตี 3คืนนี้ คุณจะฝันว่าคุณกำลังพยายามสแกนหน้า ยืนยันตัวตน หันซ้ายหันขวาพลิกหน้าพลิกหลัง แต่สแกนยังไงก็ไม่ผ่าน ให้นอนไม่หลับกันทั้งคืนเลยมึง แล้วตี 4แอปจะค้างแบบไร้สาเหตุพร้อมกับข้อความ error ที่อ่านไม่รู้เรื่อง แล้วตี 5คุณจะฝันว่าต้องไปต่อคิวที่ประกันสังคม ยาว 3 กิโลเมตร คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า